They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. Uh, I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon.
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บเจอกันกับวันนี้พีนะครับผมพ่อบ้านหน้าหนวดวันนี้อยู่กับพี่
All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a
ปั่นกระเบ้าเช่นเคย
อยู่กันยาวๆเลยครับ
ยาวมากชุดนี้ชุดนี้ยาวมากอยู่กันยาวเลย
ครับ
วันนี้มีอะไรมาเอ่ย
นี่เลยเงาโอ้โห
สว่าน
อย่างสว่างไสวสดใสมาก
ไม่อันนี้กล่องสว่านใช่ไหม
ใช่
เอาอะไรมาเนี่ยกล่องใหญ่เบ้อเร่อเบ้อลาเนี่ยอ๋อเหรอมันคืออะไร
ไม่ใช่กล่องสว่าง เห็นตัว S ไหมเนี่ย
ซาซิมัส
ใช่แล้ว
แบรนด์จากตุรกี
ครับผม
ตุรเกีย
เชอร์เกีย
โอเคตุรเกีย ลองดูกันตัวนี้ sarsilmaz sar เก้า Gen สองเนาะนี่
โอ้โห นี่มาอย่างนี้เลยนะ
โอ้โหนะฟึบขออนุญาตเคลียร์ปืนนะครับ นี่ลั่นไกทางที่ปลอดภัยนะครับ โอเคทางสไลด์ ว้าว
พี่เซฟ ปืนรุ่นนี้เขาเป็นระบบใช้ถ่านนะ
อ่าใส่ dot ครับ
โอ
เขามี
้
dot มาให้
เขามี dot มาให้ด้วย
ใช่ใช่ใช่เขามี
แล้วก็มีถ่านมาให้ dot ด้วยโอ้ย
dot มาให้ใช่ใช่ครับ
ครบเลย
เนี่ย ไอที่มากับปืนมีซองพกใน นี่ซองพกในมาเลย แล้วก็ dot นี่ dot แต่วันนี้ไม่ได้ติดให้ดูไม่ได้เอาเครื่องมือมาด้วย ขออภัยด้วย
เราก็นึกว่าเป็นปืนระบบถ่าน
แล้วก็ที่สำคัญมีอะไรมาให้ backstrap สองตัวนี่เปลี่ยนได้มือเล็กมือใหญ่เปลี่ยนได้ แล้วก็ magazine อีกสองตัวนี่ สิบเจ็ดนัด สองตัว แล้วก็ ไม่พอที่มากับตัวปืนนี่ สิบเจ็ดนัดอีกตัวหนึ่งอันนี้น่าจะเสริมส้นผมไม่แน่ใจว่าบวกหรือเปล่า
เสริมส้นครับ
นะนี่ประมาณนี้อ่ะลองดูลองดูเนี่ยเออเนี่ย
อันนี้สิบเจ็ดนัดอืม
magazine สามตัวคุ้มมากเลยแล้วก็ที่สำคัญมี dot มาให้เลยมี
ครับ
dot มาให้เลยเนาะเนี่ย
อืม
เนี่ยดูก่อนไกครับเป็นไกแต่งหน้าไกใหญ่ไกแดงมาเลยนะเป็นปืนที่แต่งไว้ครบสับเสร็จสับเลยแล้วก็ที่สำคัญด้านหลังเนี่ย อ่า ติด dot ได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นปืนขนาดเก้า มมนะครับเก้า มมนะพี่ปัน
ครับผม
ตัวนี้ตัวเป็นตัวแพลตินัมนะครับตูลาเซเลชันเนี่ยทำมาเกล็ดอย่างสวยเลยเนาะแล้วก็มี safe ด้วยนะครับหน้าไกแดงใหญ่เนี่ยไกครับประมาณนี้ไกจมเนาะ ยิงแล้วจมไหมลองดู เหมือนกล็อกไหมแล้วก็ยิงไป อ่าไกจมนะครับตัวนี้จะบอกว่าไกดีมากเลยนะ จริงๆอยู่ที่สี่ปอนด์สามปอนด์สี่ปอนด์แต่ไกดีมากสี่ปอนด์นั่นแหละแต่ว่าดีมากเลย คือแบบยิงถ้าเอาไปยิงเนี่ยผมว่าเนียนแน่นอนตัวเนี้ยศูนย์ก็เป็นศูนย์ธรรมดานะ ศูนย์อ่าแท่งเหล็กแต้ม dot ธรรมดานะครับนี่เอาไว้ใช้งานแล้วด้านล่างมีอุปกรณ์วัตถุไฟฉายมีไหมให้มาด้วยไหมเออมาลืมไปเมื่อกี้น่าจะเป็นฐานไฟฉายนี่ไง
โอ้ยมีไฟฉายมาให้ด้วยเหรอ
ใช่มีไฟฉายมาด้วย ครบเลยฝากให้ปั่นแกหน่อย ไฟฉายมาให้ด้วยไม่ใช่ฐาน dot นะขออภัยทุกคนฐานไฟฉายนี่ไง ครบเลยนี่ไงฐานไฟฉายติดกับปืนกระบอกนี้มาครบเลยทั้ง dot ทั้งไฟฉายเรียกได้ว่าคุ้มเลยตัวเนี้ย
อืมซื้อทีไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วอะ
นี่เลย ใช่แล้วก็มีตัวโหลดกระสุนเนี่ยตัวโหลดกระสุนช่วยด้วยนะครับตัวนี้ โอ้คุ้มอ่ะ คุ้มเลยคุ้มเลยกระบอกนี้บอกเลยนะครับนี่มาสักครบขนาดนี้ นี่ ลำกล้องที่ สี่จุดสี่ นิ้วนะครับบรรจุก็เนี่ยครบเลยมี safe มีอะไรให้ด้วยนะตัวนี้
ใช่
แจ่มจัดที่สำคัญเนี่ยปืนกระบอกนี้เป็นปืนที่ NATO นะครับพี่ปั่นเอาไปทดสอบ เก้าหมื่น นัดผ่านไปไม่เป็นไร ไม่ได้ทดสอบธรรมดานะทดสอบความร้อนความเย็นอุณหภูมิต่างๆสภาพอากาศเลวร้ายทั้งหมดทั้งมวลเลย
เก้าหมื่นนัด
เก้าหมื่น นัดไปพังเอาที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นัด
โอ้
โหดมากก็บอกเลยโหดมากนี่บอกเลยโหดมากบอกเลยก็บอกเนี่ยเดี๋ยวยังไงเนี่ยวันนี้เราจะไปยิงให้ดู
เยอะมากนะเยอะมาก ครับ
ไปดู feeling ต่างๆว่าปืนเนี่ยมันสมราคาหรือเปล่า นะ
ครับ
สมราคาเดี๋ยวเขาคุยกันเปล่าว่าปืนตุรกีที่แบบว่าคุ้มสุดในรุ่นตัวนี้จะดีจริงไหมโอเคไปชมกันครับโอเคครับก็จะยิงเจ้าตัวนี้ครับ sarsilmaz sar เก้า Gen สอง ตัวแพลตินัมนะครับตัวนี้ก็ ติด dot ได้ด้วยนะแต่วันนี้ไม่ได้ติด dot ให้ดูนะครับวันนี้ถ่ายทำไม่ทันเวลาน้อยนะครับโอเค ก็เดี๋ยวลองไกสักทีหนึ่งก่อนว่าไกเป็นยังไงนะหน้าไกเนี่ย ลึกนิดนึงโอเคครับ อ่ะลอง ข้อแรกนะครับลองดูนะ ยิงจบนะครับโอเค ยิงเคลียร์ มาไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับเป้าแรกเลยนะ ก็ เออแอบหลุดมานิดนึงสามนัดแรกดีตรงนี้ หนึ่งสองสามสามนัดแรกอยู่ด้านบนที่จะสองนัดเนี่ยไม่ยอมพักปืนเองนะ โอเคซับอีกเป้าหนึ่งเดี๋ยวต่อเป้านี้กลุ่มกระสุนก็ใช้ได้เลยนะ ไปลองกันเดี๋ยวนี้จะลองยิงดีๆให้ดีๆเนียนๆลองดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับก็เป้าที่สองต่อนะครับ มาลองดูกันเนาะ มา เป้าฝั่งทางด้านขวานะครับ ยิงจบไม่ต้องคิดเยอะนะครับปืนดีๆอย่างนี้ เราไม่ต้องคิดเยอะเลยยิงเสร็จไปดูเป้ากันมา โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก ปืนกระบอกนี้เพิ่งจับครั้งแรกไม่น่าเชื่อโอ้โห ห้านัด ห้านัดขุมกระสุนก็คือเท่านี้นิ้วเดียว สุดสุดจริงสุดจริงในรุ่นครับปืนกระบอกนี้ sarsilmaz sar เก้า platinum โอเคครับต่อไปนักกีฬาอีกหนึ่งท่านของเรานะครับพี่ปั่นกันเรานะยิง sarsilmaz sar เก้า Gen สอง platinum นะครับปืนสวยๆจากตุรกีนะครับคือคู่ก็ ยิงกันดีนะครับกระบอกนี้ มา ดัดรูเลย โอเคไปดูเป้ากันครับเคลียร์ปืนครับ
ต้องดีแน่ๆเลย
โอเค อืมได้อยู่ได้อยู่ เอาไม้บรรทัดไหมครับ
เหมือนจะหลุดมานัดหนึ่งนะอันนี้
ไม่ไม่อันนี้มันมีสองนัดเลย
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้สองนัด อันนี้ห้าเอาอีกสักชุดไหม
ได้นะ
เป้านี้ดีกว่าเนาะ
โอเค
เราซ่อมเป้าแล้วก็ยิงชุดนี้เนาะ
ครับผม
โอเค ต่อไปก็ อีกหนึ่งชุดนะครับของพี่ปั่นเนาะเมื่อสักครู่ก็ยิงแล้ว ทำผมเมื่อเคยเรียบร้อยแล้วอีกชุดหนึ่งน่าจะเอาอยู่นะครับชุดนี้
ลองดูครับ
อ่า สุดยอดครับเรียกว่าเป็นกลุ่มที่ดีเลย
เฮ้ ไกลยิงสนุกมากเลยชอบไกลแบบ
เก็บปืนนะครับเก็บปืนเนาะ
อ่า
เก็บปืนเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคโอ้โห ทำไมไม่เอาให้ได้รูเดียวไปเลยเนี่ย ดูสิดูสิ
เออไอจังหวะเนี้ย พอเหนียวมาปุ๊บมันปึ๊ดรู้ตัวเลย
<laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ยอมพักเห็นไหมนี่
เฮ้อจริงรีบไปหน่อย
ปืนดีไหมปืนดีเลยเนาะ
พวกเพื่อนดีไกลอย่างเงี้ยยิงสนุกมากเลยครับ
โอ้ โอเค
ชอบ
ลื่นอ่ะ
เลื่อนเลื่อน
โอเคขอบคุณพี่ปั่นครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปก็นี่ sarsilmaz sar เก้า platinum นะครับของดีๆมันสักครู่ยิงทำกลุ่มกันไว้แล้วดีจัดดีกันทุกคนเลยอีกชุดหนึ่งเนาะมาลองดูกันสิบนัด ยิงเพจดูการทำงานว่าปืนไกลแบบเนี้ยจะติดขัดไหม พร้อมนะครับ มา ชอบ <laughs> ไกลคือโอ้โหที่สุดตัวเนี้ย ลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยแล้วก็ไม่ติดขัดนะครับยิงปาบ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 ชัดทุกนัดเมื่อกี้ได้ถ่ายถ่ายเพจไปไหมครับ อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูในกลุ่มในในคลิปอีกทีนะครับเมื่อกี้ผมก็นั่นแหละยิงตาม feeling เลยโอเคเลยโอ้จำชอบ พี่ปั่นยิงแล้วเป็นไงบ้าง
หนึ่งเลยที่ชอบคือเรื่องด้ามนะครับ พอดีว่าไอ้ที่เขาเปลี่ยน
อืม
backstrap มาตรงเนี้ยเข้ามือผมพอดีเข้ามือ
มันคืออะไรเอาให้เดา
หมายถึงว่า
ตรงท้ายเนี่ยมันเหมือนอะไร
โอ้ยมันชัดเจนมากเลยเหมือน เอช เค
ใช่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 
วี พีไนน์
เอช เค บี พีไนน์
พีสามสิบ
เหมือนเดะ
ใช่
นะโอ้คือ ergonomic มือถ้าใครที่คนที่เคยจับดูแล้วจะรู้นะว่า เอช เค บี พี ไนน์ เป็นยังไง
อืม
อี พี สามคือพวก เอช เค ทั้งหลายเนี่ยด้ามจะเป็นยังไง ergonomic มือจะคล้ายๆกัน
นะ
ดียิงดีแล้ววันนี้ผมยิงกลุ่มก็เอาอยู่อ่ะ
กลุ่มดี
นั่นไอ้ชุดแรกอาจจะไม่เท่าไหร่ชุดสองนี่แน่นแน่นแน่นเลยนะแล้วก็ตอนไปยิงเพจสิบนัดอ่ะโคตรฟินเลย feeling ไกลมันดีมากปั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 กเข้ามาเลย
ครับ อืม ไกลมันชวนให้ยิงเร็วๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ชวนให้เปลืองลูกเลยนะแบบนี้
อืม
<laughs> มันดีจริง
ครับ
เออมันดีจริงชวนให้เปลืองลูกเลยนะกระบอกเนี่ย อ่ะมาเข้าเรื่องจุดหมายปลายทางเลยดีกว่าอันเนี้ย มันคุ้มไม่คุ้มมาดูที่ภาคประชาชนมันอยู่ที่ประมาณเก้าหมื่น
เก้าหมื่น
ใช่ใช่พี่
เก้าหมื่นเนี่ย ก็ถ้าพูดถึงเทียบกับปืน
อืม
ยี่ห้ออื่น ก็ไม่ได้ถือว่าถูกนะ
เก้าหมื่นปลายตัวนี้เก้าหมื่นแปด
เออ
เก้าหมื่นแปดแต่ว่ามันมัน
ใช่ แต่ว่าของที่ให้มาในกล่องเนี่ย
ถ้าถ้า dot เนี่ยก็เป็นหมื่นแล้วใช่ไหมถ้าเป็น dot
ใช่ ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ
อ่าเนี่ยมี dot มาให้แล้วก็มีไฟฉายมาให้
อ่ามีดอทมาให้ มีไฟฉายมาให้
แม็กสามตัว
อืม
อืม
คือไม่ต้องซื้ออะไรแล้ว จบ จบเลย
ใช่ใช่ใช่ครับไม่ต้องซื้ออะไรละจบเลย
นะครับ ชอบตรง
อ๋อลืมบอกไปมันเหมือน เอช เค ยังไงรู้ไหมเนี่ยมันเปลี่ยนข้างได้ด้วยมันเปลี่ยนได้ประมาณสามสิบกว่ารูปแบบ
ใช่
อ่า เจ็บมาก
ครับผม
โอเคครับพี่ป่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นปืนที่คุ้มอีกหนึ่งกระบอกเนาะ
จริงเนี่ยเพราะอันนี้อย่างเดียวก็หลายตังค์แล้วอะ
อืมใช่ใช่
ครับ
อ่ะดูจากการยิงแล้วครับทุกคนว่าเป็นยังไง
อืม
ก็วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับต้องขอขอบพระคุณพี่ปั่นนะครับที่มาช่วยวันนี้ครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ